ได้ไอเดียมาจาก private class ทุกคนเปิดวงกลมขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็เปิด layer ใหม่ clipping mask ลงมานะคะ แล้วก็ตีล้อมรั้วนะ เส้นแบบนี้แล้วก็ลากสีลงมาค่ะ นี่เลือกสักประมาณ 5 สีนะคะ เดี๋ยวดูนะจินะเลือกสีฟ้าสุดท้ายแล้ว สีชมพูมันเยอะกว่าก็เลยอยากจะขยื่นนิดนึงค่ะ ลองขยื่นลงมา แล้วเราค่อยไปเติมเต็มพวกสีที่แบบนี่อีกริมนึงอะเนาะ เสร็จแล้วนะคะ ไปที่ Gaussian Blur ก็คือที่ไม้กายสิทธิ์นะ Gaussian Blur เสร็จแล้วมันก็จะเป็นเงางุ้มเข้ามาแบบนี้ค่ะ เหมือนมันมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนมันนูนขึ้นหรือว่ามองอีกอันนึงก็คือมันยุบลงไปเนาะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เปิด layer ใหม่ อันนี้ทำเป็นรูปตึกค่ะทุกคน เป็นเงาตึก แล้วก็ทำหน้าต่างกระจิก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 นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เติมดาวค่ะ ระยิบระยับเลย น่ารักเลยแหละทุกคน นี่ค่ะ เติมจุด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 แล้วก็ดาวกระจงดาวกระจาย เปิดอีก layer หนึ่งค่ะ clipping mask อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ใช้สีขาวด้วยนะทุกคน ลากนะ มาจากนี้ เหมือนเป็นควันละออง PM 2.5 หยอกหยอก กดตัว N นะคะ ปรับ opacity ไปที่ 50% เรียบร้อยแล้วทุกคน งานน่ารักมาก
ใครสนใจคอร์สสอน Procreate ตั้งแต่พื้นฐานทุกเมนูรวมเทคนิคทักได้เลย